มาดูการ อาการเจ็บ ตรงข้างแข้ง เส้นของกล้ามเนื้อมัดเนี่ย ส่วนใหญ่พวกเจ็บตรงเนี้ยมันเนี่ยกล้ามเนื้อไอ้ตัว peroneus นะเจ็บอย่างเงี้ย ปลายขาเนี่ยส่วนใหญ่มันก็มาจากหลังด้วยนะ วิธีแก้ไขนะอย่าไปแก้เฉพาะตรงนี้ นะมาแก้ตรงนี้เลยนะคลายกล้ามเนื้อหลังก่อน คลายอย่างนี้นะ เวลาคลายก็กดคลายไปก่อนนี่กระดูกสันหลังอย่าไปยุ่งกับมัน คลายไปก่อน คลายหลังให้มันนิ่มเลย พอคลายหลังนิ่มแล้วเราก็เอาหมอนข้างมา นักเรียนหมอนข้างมานักเรียน ยกนี่ขึ้น ให้มันขาเราพ้นเนี่ย พ้นนี่ไปหนึ่งนะ อย่างนี้นะ นักเรียนจับนี้ไว้ เราก็คลายตรงนี้ด้วยนี่คลายอย่างนี้ กดไว้ กดตรงนี้นี่กดตรงมืออาจารย์นี่นะ นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะกดไว้ นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะตรงกล้ามเนื้อ ขาหนีบเนี่ยมันก็มีปัญหาได้นะกดไว้ นะคลายนะ เมื่อคลายตรงนี้เสร็จแล้วเราก็อ้อมมานะ อ้อมมาฝั่งนี้ มาแล้วก็มาคลาย กล้ามเนื้อมันนี่ มันยาวอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เอาคีบอย่างเงี้ยคีบเหมือนคีบอย่างเงี้ยคีบอย่างเงี้ยนะ คีบดึงอย่างเงี้ยนะ เนี่ยเอาดึงผลักไปก่อนอย่างนี้นะ นะ แล้วก็ผลักนี่ออกไป ดึงเนี่ยใช้การดึงนะ คีบล็อกไว้ดึงส่วนปลาย นะอย่างนี้นะ เนี่ย แล้วก็เน้นอย่างเงี้ยเนี่ยใช้ส้นมือเนี่ย เจ็บไหม นะก็จะสบายนะจะนิ่มลงเลยเนี่ย ข้างตรงข้างแข้งเนี่ย นะยืดส่วนปลายนะแล้วก็มาคลายตรงนี้ นะตรง ITB ก็มีปัญหาแน่นอนอยู่แล้ว เทนเซอร์ตรงเนี้ยเนี่ย คลายนะ ยืดมากๆ แล้วมันจะกระดกปลายเท้านะ ผมก็ให้มันกระดกมัน เนี่ยเห็นไหม จับกระดก คลายข้อเท้าด้วย นะดึงจับฐานกล้ามเนื้อไว้แล้วก็ดึง มีการดึงเส้นนะครับเนี่ย นะ ดึง
ไม่ได้รีบแล้ว ตัก
นี่ขยับปลายเท้า
เราไม่เอา
ขยับไปเลยไม่ต้องกลัวมันหักตรงนี้ไม่มีปัญหา เนี่ย พวกชา ปลายเท้าก็คลายได้อีก
ไม่หรอก
ที่สำคัญคือตรงอุ้งมือเรานะ คลายให้ดี นะ ไปลองฝึกกันดูนะ ในส่วนของการชา ปลายเท้า ชอบกดไลค์ให้กดแชร์เยอะๆ